คลิปนี้พามากินแนวแก้ง่วงครับ แว้นกลางคืน แว้นกลางวัน บ่ได้หลับได้นอนเลยข้อย มาเด้อมาเด้อ มากินแนวแก้ง่วงกันครับ สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ มากินแนวแก้ง่วงนำกันครับ แว้นให้กำลังใจเพื่อน นับบ้านบ่ได้ครับ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ บ้านใดสาวเยอะสองเล่ก็อยู่โดน บ้านใดสาวบ่เยอะสองเล่ก็อยู่บ่โดน มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ แนวแก้ง่วงครับ มาเด้อมาเด้อ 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 อ๋อลวกปากอ๋ออ๋ออ๋อฮ้อนนะวะขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณครับ